สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สามสิบเอ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน เตะกันอยู่ สอง คู่เริ่มกันที่อาร์บีไลป์ซิกเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไป สองศูนย์ จากลูกยิงของอามาดูไฮดาร่านาทีที่ สี่สิบหก และก็ทางเอมิลฟอสเบิร์กยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ หกสิบเจ็ด ส่วนอีกคู่หนึ่งบรูเซีย มึนเช่นกลัดบัคครับ วันนี้เปิดบ้านถล่มอาร์มิเนียเบเลเฟลไป ห้า ประตูต่อศูนย์ เจ้าบ้านใน ห้า ประตูจากบริลเอมโบโลครับยิง สอง ประตูในนาทีที่ หก และก็ หกสิบเก้า ที่เหลือมาจากมาคัตตูรามนาทีที่ สิบห้า ลามี่เบนเซบานี่ยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ สิบแปด แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากอาลาซาเน่เพลอานาทีที่ แปดสิบสี่ นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ไลป์ซิกยังอยู่ที่ สอง ครับ เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสี่ คะแนนตามหลังบาเยิร์นจ่าฝูง เจ็ด คะแนนด้วยกัน แต่ว่าการแข่งขันเหลืออีกแค่ สาม เกมเท่านั้นเองก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะฮะ ก็น่าจะเป็นที่ สอง นี่แหละที่ไลป์ซิกน่าจะได้ไปในฤดูกาลนี้ ส่วนทางบรูเซีย มึนเช่นกลัดบัคได้มาอีก สาม แต้ม ตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ เจ็ด ฮะ เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบหก คะแนนเท่ากับอูนิโอนเบอร์ลินอันดับ แปด เลย ในขณะที่สตุตการ์ดหลังจากแพ้ไปก็ยังอยู่ที่ สิบ เหมือนเดิมมี สามสิบเก้า คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น สิบ คะแนนครับ ถือว่าปลอดภัยเลย ส่วนทางอาร์เมเนียเบเลเฟลก็ยังอยู่ที่ สิบห้า ของตารางมี สามสิบ คะแนน ห่างจากโซนตกชั้นคะแนนเดียว ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป สามสิบหก ประตู และโปรแกรมนัดตกค้างครับยังมี สอง คู่นะฮะ คืนวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคมจะมีไมน์เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แล้วก็คืนวันพฤหัสที่ หก พฤษภาคมแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็จะเจอกับไฟรบวกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบสอง ฮะ ในคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ แปด พฤษภาสตุตการ์ดจะเปิดบ้านเจอเอาส์บวก แล้วก็ดึกๆวันเสาร์ที่ แปด พฤษภามีดอร์ทมุนด์เจอไลป์ซิก ฮอฟเฟนไฮม์เจอชาลเก้ เบเมนพบไบเออร์เลเวอร์คูเซน โฟบวกเปิดบ้านเจออูนิโอนเบอร์ลิน แล้วก็บาเยิร์นจะเจอกับโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัค ส่วนอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภามี เอฟ ซี โคโลนเจอไฟรบวก แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเจอไมน์ แล้วก็แฮร์ธ่าจะเจอกับบีเลเฟลนั่นเอง